สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ คลิปนี้นะครับฝากไปถึงคนที่ต้องการโอนสัญชาติเป็นคนไทยนะครับ สิ่งที่คุณจะต้องรู้ก็คือว่าหนึ่งนะครับ คุณจะต้องจดทะเบียนสมรสให้เสร็จก่อนนะครับ ทุกขั้นตอนจะต้องผ่านการจดทะเบียนสมรสให้เสร็จก่อนนะครับอ่าคุณถึงจะสามารถ อ่ามีสิทธิ์โอนสัญชาติตามสามีคนไทยได้นะครับอ่าคือยังไงคุณสมบัติเบื้องต้นแรกๆนะครับ เบื้องต้นนะครับหนึ่งนะครับ คุณถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่เป็นต่างชาติหรือต่างด้าวนะครับอ่าคุณจะต้องอ่าจดทะเบียนสมรสกับสามีคนไทยนะครับอ่าถ้าเกิดคุณมีลูกด้วยกันนะครับ หลังจากที่คุณจดทะเบียนสมรสไปแล้วหนึ่งปีขึ้นไปนะครับ คุณถึงจะสามารถยื่นขอแปลงสัญชาติได้นะครับอ่าหรือโอนสัญชาติได้นะครับสองนะครับถ้าเกิดคุณไม่ไม่มีลูกด้วยกันนะครับ หลังจากจดทะเบียนสมรสไปแล้วสามปีขึ้นไปนะครับ คุณถึงจะสามารถขอโอนสัญชาติตามสามีไทยได้นะครับอ่ะแล้วถ้าเป็นผู้ชายที่เป็นต่างชาติต่างด้าวล่ะครับอ่าจะต้องมีลูกหรือไม่มีลูกเหมือนกันนะครับ จะมีลูกหรือไม่มีลูกนะครับ เขาบอกไว้ว่า คุณจะต้องจดทะเบียนสมรสมาแล้วสามปีขึ้นไป และคุณจะต้องยื่นแสดงภาษีได้สามปีขึ้นไปเช่นกันนะครับ คุณถึงจะสามารถโอนสัญชาติไทยได้นะครับ ตอนนี้นะครับ แล้วก็ข่าวดีนะครับ ตอนนี้นะครับสำหรับคนที่มีคุณสมบัติตามนี้ แล้วอยากจะโอนสัญชาติไทยนะครับ แปลงสัญชาติไทยนะครับ ขอให้รีบติดต่อมาหาพี่นิกกี้นะครับอ่าขอรีบติดต่อมาหาพี่นิกกี้เพราะว่า มันจะมีเวลาในการยื่นทำแค่ประมาณเดือนมกรากุมภา มีนาเท่านั้นนะครับ แล้วจำนวนจำกัดด้วยนะครับ รับจำนวนจำกัดเท่านั้นนะครับอ่ะฝากเอาไว้นะครับครับผมกดลิงก์ใน TikTok นะครับ ลิงก์ใน TikTok ไปยังไง ไปดูที่โปรไฟล์ TikTok นะครับ โปรไฟล์ TikTok แล้วก็กดในลิงก์แล้วก็บอกว่าโอนสัญชาตินะครับ แล้วก็ทิ้งเบอร์โทรติดต่อไว้นะครับ เดี๋ยวพี่ติดต่อกลับนะครับ โอเค ถ้าพี่ไม่ติดต่อกลับก็ ขอโทษถ้าพี่ติดต่อกลับก็นะครับ อ่า อ่า ยังไงอ่ะ ติดต่อกลับมาหาพี่นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ